สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ช้างด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรหลักสิบบนที่เคยเข้านะคะท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะคะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะ โปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปเร็วนี้นะคะ ไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ มีแค่สูตรนี้สูตรเดียวค่ะที่เข้านะคะ ที่เหลือไปสิบบ้างร้อยบ้าง หน่วยบ้างอะไรไม่รู้นะ แต่สูตรอันนี้ที่เราหาใหม่งวดที่แล้ว แต่เขาเข้านะ สูตรนี้นะ เราหามาใหม่งวดที่แล้วนะ งวดที่แล้วนะ เป็นแบบนี้นะคะ เขาเข้าตรงนี้นะ เพราะว่าเลขสี่นี่ทำไมไม่เอาไปลง เพราะว่าเขาไม่ชนกับใครเลยนะคะ เขามีแค่สูตรสองสูตรเอง พี่ช้างก็เลยไม่ได้ลงนะ ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เข้าที่หลักสิบนะคะ ส่วนอันนี้ก็เข้าหลักหน่วยล่าง มาดูงวดนี้กัน จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะ ห้านะคะ 544อันนี้ก็เป็นพอสี่นะคะ 456ก็อันนี้ก็จะเป็น สี่สี่ก็เป็นแปดนะคะ8บวก6ก็เป็นสี่ค่ะท่านผู้ชม8บวก6ก็เป็นสี่อ๋อก็ยังเหมือนเก่าเลย นะ เลขสี่นี่ก็มีหลายตัวอยู่นะท่านผู้ชมเลขสี่เลขหกนะเมื่อกี้ กับเลขเก้านี้นะมีหลายตัวอยู่นะ หาว่าท่านผู้ชมชอบก็ ท่านผู้ชมที่พี่ช้างเคยลงไปหลักสิบบนที่3 4ก็ยังมีอยู่สูตรหนึ่งนะ ก็สูตรใหม่อันนั้นก็มาเทียบชนกับสูตรเก่านี่ก็รู้สึกว่าชนกันอยู่นะคะ หาว่าชอบก็เดี๋ยวเราไม่ต้องไปเชื่อใจว่าเขาอยู่หลักสิบเสมอไปนะคะเราก็ต้อง ระวังกลับนิดหนึ่งนะคะ มาเรามาดูหลักร้อยบนกันค่ะ หลักร้อยกันนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นหลักร้อยบนนะคะสูตรเก่านะคะ สูตรที่เคยลงนะ แต่เราก็ไม่ค่อยสนใจนะหลักร้อยบนสูตรอันนี้ เราก็ไปสนใจแต่สูตรที่เขาชนกันนะเราก็คิดว่าเป็นหลักหน่วยนะคะ เพราะว่าหลักหน่วยของเราที่เขาชนกันนั้นมีนะอันนี้เข้าหลักสิบด้วยนะท่านผู้ชม เข้าหลักสิบด้วย มาดูหลักร้อยอีกสูตรนะคะอ๋อเดี๋ยวก่อน คำนวณอันนี้ก่อนท่านผู้ชม จะเป็น6 6 2 5แล้วก็600นะคะ หกกับสองมาเป็นแปดค่ะ แปดบวกหกก็เป็น ลงท้ายเลขสี่นะคะ ศูนย์บวกศูนย์ก็ยังเป็นสี่ เอาสี่มาวางค่ะ สี่แล้วก็เก้า เก้าอันนี้บวกก็เป็นศูนย์อย่างนี้นะคะ อันนี้หลักร้อยของเรานะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะอยู่หลักร้อยจริงหรือเปล่านะคะ เรามาดู หลักร้อยอีกสูตรหนึ่งนะคะ เราค่อยมาเทียบชนกันดูนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยเช่นกัน สูตรนี้ เขาไปชนกับหลักหน่วย งวดที่แล้วพี่ช้างก็คิดว่าเขาอยู่หลักหน่วยนะ มา นี่ก็จะมีหลักร้อยกับหลักสิบด้วยนะ ตัวนี้นะเห็นไหมหลักสิบหลักหน่วย มาดูงวดนี้กัน 625ก็ศูนย์เอ้ยไม่ใช่600เป็นสอง เป็นหกเป็นศูนย์นะคะ ก็เป็นแปดค่ะท่านผู้ชม 8 3นะคะ 832ไม่ชนกันเลย ท่านผู้ชมเอ้ย หลักร้อยอันนี้นะถ้าสมมุติว่า ถ้าเขามาสูตรนี้ก็เอาแค่ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าสูตรนี้ก็เอาแค่ตัวนี้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสูตรอันนี้ ก็เอาแค่ตัวนี้ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูอะไรนะ เลขล่างกันหรือว่าเรามาดูชนกันอันนี้อีกสักสูตรนะ นี่ก็เป็นหลักร้อยนะงวดที่แล้วเนี่ยแต่เขาไม่เข้าเขาไปเข้าหลักสิบล่างเฉยเลยนะคะ ที่เขาชนกันแบบนี้เราก็เชื่อว่าไอ้ที่ชนกันนี่จะเด่นกว่าก็เลยไม่สนใจสูตรแบบนั้นนะ โอ้ บงทำไมเนี่ย เขาเข้าเลขล่าง เว้ย เข้าเลขล่างเลขล่างเลขล่าง มาเรามาดูงวดนี้กันนะคะ ส่วนอันนี้ก็เข้าเลขล่าง ดูงวดนี้กันว่าจะเข้าบนหรือเข้าล่างนะคะ นี่จะเป็นหลักแสนนะคะ แล้วก็ข้อสามข้อสี่นะคะ ก็มาบวกกันสองบวกห้าบวกห้าก็เป็นสองนะคะเอาสองมาวางตรงนี้ค่ะ สองสาม สี่อย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสองบวก หกก็เป็นแปดค่ะท่านผู้ชม8 9 3 ชนกันตัวเลขสามค่ะ ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่านะคะ บนล่างเป็นไปได้หมดนะคะท่านผู้ชม อุ้ย บนล่างเป็นได้หมดนะคะ ล่างก็เป็นได้นะ ล่างก็น่าจะเป็นหลักสิบนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาเป็นล่างนะคะถ้าสมมติเขาเป็นบนก็น่าจะเป็นหลักสิบเช่นกันนะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงเฮงจงโชคดี ขอให้เฮงเฮงเฮงรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีก เลขล่างหลายๆสูตรนะคะ ที่เป็นสูตรเก่านะคะท่านผู้ชมก็ขอให้โชคดีค่ะ